สวัสดีครับ ป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ วันนี้มีเรื่องมาจากเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อว่าป๊อปเหมือนกัน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับสภาพจิตใจของตัวป๊อปเองเนาะ แล้วเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาตัวผมเนี่ยเข้าไปแทนบุคคลที่หนึ่ง แล้วเล่าในมุมมองของผมเพื่อความอินของผมเองเนาะ อ่า ก่อนที่ทุกก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ผมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับสัมผัสพิเศษ คือมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แล้วก็มักจะโดนล้ออยู่เป็นประจำว่า ไอ้ขี้โกหก ไอ้ตอแหล แต่เราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าคนอื่นอ่ะไม่เห็นในสิ่งที่เราเห็น แต่ตอนเด็กๆเนี่ย ไออาการเนี่ยผมก็เห็นมันแบบประปราย เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แล้วพอมีอยู่มาวันหนึ่งครับ ตอนนั้นผมอายุประมาณสิบห้า ผมมีแฟนคนหนึ่ง แล้วเราก็คบกันมาได้สองปี จนผมอายุสิบเจ็ด แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมเสียใจมาก คือ เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้แฟนผมกระโดดตึกฆ่าตัวตาย หลังจากเหตุการณ์นั้นตัวผมเองก็เริ่มมีอาการผิดปกติอย่างหนึ่งที่เรียกว่าโรคซึมเศร้า ผมจะมีความคิดที่อยากฆ่าตัวตาย ทุกๆครั้งเลย แล้วมันเป็นอาการที่คุมไม่ได้ คืออยู่ดีๆจะคิดฆ่าตัวตาย อยากตายขึ้นมา ก็จะทำอะไรที่แบบไม่ควรทำอ่ะ จนผมทนไม่ไหวแล้ว ผมเลยต้องไปหาหมอ พอไปหาหมอ หมอก็ให้ยานั้นยานี้มากิน พอกินไปก็ดีขึ้น พอเริ่มรู้สึกที่แบบดาวๆ เริ่มมีความคิดผุบขึ้นมาในหัวแล้ว ผมก็จะกินยาแล้วก็ง่วงหลับไป แต่สิ่งที่มาพร้อมกับโรคโรคนี้ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ย คือไอ้สัมผัสพิเศษผมเนี่ย มันเหมือนจะรุนแรงขึ้น ผมเริ่มเห็นในสิ่งที่ที่ทุกคนไม่เห็นเนี่ย ถี่ขึ้น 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 จนกลายเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วว่า เดินออกจากหอ เห็นคน แต่ไม่รู้ว่าคนนั้นน่ะเป็นคนจริงหรือเปล่า แล้วก็จะมีเหตุการณ์อารมณ์ประมาณว่า ผมขับรถขับราตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะมีคนมายืนกลางถนนบ้าง มีคนวิ่งตัดหน้ารถบ้าง มันหนักขนาดที่ว่า บางคืนผมรีบกลับมานอนเนี่ย กำลังขับรถมาเร็วๆเลย มีคนวิ่งตัดหน้าฟุบผมเบรกเอี๊ยดแต่เหมือนจะไม่ทันครับ เพราะมันระยะกระชั้นชิดมาก แล้วตอนนั้นนะรถขับอยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ ในใจก็คิดแล้วว่า ไอ้เหี้ยกูชนคน แต่ผมก็ได้สติกับเสียงแตรที่บีบมาจากข้างหลัง รถผมจอดนิ่งอยู่นะ ไอ้รถข้างหลังก็บีบแตรอ้า แล้วก็ขับออกมา ลงกระจกแล้วก็ด่าว่ามึงเบรกทำเหี้ยอะไร ขับรถแบบเนี้ย อะไรประมาณนี้แหละ จนผม เริ่มที่จะ ไม่รู้แล้วว่า อันไหนจริง อันไหนปลอม แล้วด้วยโรคโรคเนี้ยที่ผมเป็นนะ โรคซึมเศร้า กับไอสัมผัสพิเศษเนี่ย มันทำให้ผมแบบ อยากตายหนักขึ้นไปอีกอะ มีอารมณ์ประมาณแบบว่า นั่งนั่งดูอะไรอยู่ อยู่ดีๆภาพตัด แล้วรู้ตัวอีกทีคือ มีดคัตเตอร์มาจ่อที่แขนแล้ว แต่ก็ยังโชคดีนะครับ ที่ผมรู้ตัวแล้วแบบ กินยาทันแล้วก็นอน จนผ่านไปเรื่อยๆครับ ผมมีปัญหากับทางบ้าน ทะเลาะกับพ่อ ไออาการที่ผมมีเนี่ย จากที่มันแย่อยู่แล้วอะ มันก็ยิ่งแย่ลงไปอีก คือตอนนี้ผมเริ่มคุมตัวเองไม่ได้แล้ว คุมตัวเองไม่ได้ ถึงกระทั่งที่ว่า มันเกิด มันเกิดเป็นรอยกรีดแล้วอะ แต่ยังไม่ลึกมาก แต่รู้สึกตัวก่อนเพราะแบบ ความเจ็บที่แขนเนาะ คืนนั้นผมก็รีบเลยครับ รีบแบบเอาพลาสเตอร์มาแปะ เพราะยังเป็นแผลตื้นๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องเย็บอะไรมาก พลาสเตอร์มาแปะ กินยาแล้วนอน ผมก็นอนไปครับ แล้วก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์เรียกเข้ามา ผมก็รีบรับโทรศัพท์เลยครับ ไอ้ปลายสายเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ยป๊อป มึงรีบมาที่โรงพยาบาลนี้นี้นี้ เดี๋ยวนี้ เพื่อนมึงประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาล แล้วด้วยตัวเราเนี่ยที่เป็นคนที่เพื่อนไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว เราก็เลยจะแคร์เพื่อนที่แบบที่เรามีอยู่เนี่ยมากๆเลย เราก็รีบคว้ากุญแจเลยครับ ใส่บ็อกเซอร์ยังไม่ได้ใส่กางเกงเลย ลงไปสตาร์ทรถรีบเหยียบออกไป เราขับไปได้ประมาณครึ่งทางครับ เห็นภาพเดิมนะครับ มีคน ฝับตัดหน้ารถเรามา แต่ตอนนั้นเราไม่มีสติอะ เราแบบเป็นห่วงเพื่อนอะ เราก็หักพวงมาลัยฟึบ ประสานงานกับเสาไฟฟ้า กึ่ง คือตอนนั้นภาพมันช้าไปหมดเลยครับ ภาพช้ามาก มารู้ตัวอีกทีคือตัวเองเนี่ยกำลังยืนมองรถตัวเอง ที่เสียบอยู่กับเสาไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็เห็นร่างตัวเองอะนอนซบพวงมาลัยอยู่เลือดอาบเลย ผมก็แบบ เฮ้ย นั่นกูนี่หว่า แล้วอยู่ดีๆเนี่ย ก็มีเสียงผู้หญิงครับ พูดขึ้นมาข้างๆหูว่า เป็นไงล่ะ ตายแล้วสนุกไหม ผมหันควับไปดูเลยครับแต่พอหันควับไปปุ๊บภาพกลับกลายเป็นว่าผมอยู่ในห้อง กำลังอยู่บนเตียง นั่นคือไอ้ที่เมื่อกี้ที่เราเห็นนะคือความฝัน เราก็โล่งอกแล้ว เราก็แบบ จะเอามือขึ้นมาทาบอก แต่ขณะที่เอามือขึ้นมาทาบอกเนี่ย มันรู้สึกเจ็บแปลบๆที่แขนข้างซ้าย เจ็บๆชาๆ ผมเลยแบบเอามือขึ้นมาดู ผมเห็นคัตเตอร์ครับ ที่ชักใบมีดออกมาสุดอะ ปักอยู่ที่แขนผม แล้วทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็ตกใจหน้าซีดเลย แบบ ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกครับ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงครับ กระซิบขึ้นมาข้างหูฝั่งซ้าย ถามว่า รู้สึกดีไหมล่ะที่กรีดแขนตัวเองนะ ผมก็หันควับไปฟึบแต่ขณะที่หันควับไปเนี่ยมันก็กลายมาเป็นว่าผมเนี่ยนอนอยู่บนเตียงกำลังมองเพดานอยู่ ผมยกแขนผมรีบยกแขนข้างซ้ายมามองเลยครับ ก็ไม่มีอะไรที่แขนไม่มีอะไรก็อ่ะ โอเคคงเป็นฝันแหละ แต่ในขณะที่ผมกำลังจะลุก ขึ้นมาเนี่ยนั่งบนเตียง ผมเห็นเงาเงาหนึ่งครับอยู่ข้างหน้า เป็นเงาผู้หญิงร่างบางๆ ในมือข้างหนึ่งถือคัตเตอร์อยู่ มือข้างหนึ่ง เอาแขนขึ้นมาอย่างนี้อยู่ แล้วก็กรีดแขนตัวเองไปเรื่อยๆครับชึบ ชึบ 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 แต่สายตาจ้องมองผมอยู่ เขาก็ชึบ ชึบ ชึบแล้วก็ยิ้ม แล้วก็ถามผมว่า ยังอยากตายอยู่อีกไหม ผมก็เหงื่อตกเลยครับนั่งซีดอยู่ที่เตียง กำหมัดเลยแบบ ไม่ไหวแล้วอะ ผมก็พูดออกไปครับว่า ไม่ได้อยากตายหรอก แต่มันคุมไม่ได้ เขาก็ชึบ ชึบ ชึบหน้ายังยิ้มอยู่นะ เขาถามว่าลองดูไหมล่ะ แล้วก็ยื่นคัตเตอร์มาให้ผม ผมก็บอกว่า ไม่ตอนนี้ไม่อยากคือ ไอ้คำพูดตอนนั้นนะมันเหมือนมีอะไรมาจกคออยู่ เออทำให้เราพูดไม่ได้ เปล่งเสียงออกแบบ เปล่งออกมาไม่ได้แต่ในใจเราอยากบอกว่า ยังไม่อยากตายตอนนี้ เขาเอามือครับ เอามือซ้ายเนี่ยที่อาบเลือดเนี่ยมาจับแขนขวาผมจับอย่างนี้ แล้วพลิกข้อมือผมอย่างนี้ แล้วมือขวาเขาถือคัตเตอร์อยู่ เขาง้างมือเลยนะจะฟัน ฟุบใน moment ที่ฟันเนี่ยผมก็หลับตาปี๋แล้วแบบหันไปทางเนี้ยแล้วพยายามดึงแขนกลับมา รู้ตัวอีกทีคือผมนอนอยู่บนเตียงครับ ชูแขนอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็หลับตา คือแล้วก็มานั่งถามตัวเองว่า ไอ้เหี้ยนี่มันคือฝันซ้อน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 เหี้ยอะไรกันเนี่ย ทำไมความฝันมันถึงน่ากลัวขนาดนี้ แล้วผมกำลังกำลังจะลุกไปล้างหน้าครับแต่ขาผมไปเตะกับสิ่งอะไรสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่อยู่ตรงปลายเตียง ผมก็หันไปมองครับ แม่งคือคัตเตอร์อะ ที่ชักใบมีดออกมาสุด วางอยู่ตรงปลายเตียง แล้วก็มีเสียงผู้หญิง กระซิบข้างๆหูผมว่า ใช้ชีวิตอยู่ต่อแทนเราด้วยนะ อย่าเพิ่งตาย ผมก็หันไปมองครับ เป็นหน้าของแฟนผมอะ คนที่กระโดดตึกฆ่าตัวตายไป ยิ้มให้ผม แล้วก็จางหายไป หลังจากนั้นน่ะ เวลาผมคิด เวลาผมมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายเนี่ย ไอ้เรื่องนี้ก็แวบเข้ามาในหัวผมตลอด แล้วก็ทำให้ผมได้มีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่ะ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งที่อยู่ข้างๆปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ